ไอ้ยมราชมันอยู่ที่ใด เหตุใดมันไม่มารายงานกูเรื่องไฟไหม้เมื่อคืนนี้ ไอ้ยมราช เอ็งเป็นจตุสดมกรมเมือง ดูแลบ้านเมืองจะว่าอย่างไร จะว่าอย่างไรไอ้ยมราช
ไฟลุกลามเร็วมากพุทธเจ้าค่ะ เหลือกำลังจะดับทันพุทธเจ้าค่ะ ข้าพุทธเจ้า ขอถวายชีวิตพระเจ้าค่ะ
ฆ่าเองแล้วมีประโยชน์อะไร ราษฎรฟื้นคืนชีวิตหรือ บ้านเรือนที่เป็นตอตะโกจะกลับมาดีหรือ ขวัญของราษฎรจะคืนมาหรือ เฮ้ย พวกมึงไม่เอาปากมาด้วยถึงไงวะ
พุทธเจ้าค่ะ พระอาญามิพ้นเกล้า ศึกครั้งนี้หนักนัก เราน่าจะผ่อนผันยอมเป็นเมืองออกเขาเสีย คนเรานั้นรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะพุทธเจ้าค่ะ อีกอย่างพญามังระก็ไม่ใช่พญาป่าดง เป็นเมืองออกแก่เขา ก็มิเสื่อมศักดิ์อยุธยาเท่าใดนัก พุทธเจ้าค่ะ
อย่ารักษาชีวิตเก่งเป็นพันเป็นหมื่นนะพระเจ้าค่ะ พอ กูบอกให้พอ กูมีเรื่องจะปรึกษากับเจ้าพญาเสนาบดีทั้งสี่ คนอื่นออกไปให้หมด
ฝ่ายข้าศึกตอบว่าแต่ก่อนพระนครศรีอยุธยาเคยถวายสุวรรณหิรัญบุปผาบรรณาการแก่กรุงหงสาวดีเมื่อกรุงอังวะได้เป็นใหญ่กรุงไทยแข็งเมืองมิยอมอ่อนน้อมพระเจ้ากรุงอังวะ จึงให้ยกกองทัพมาตีเอาเมืองออก
ถ้าอยากให้อังวะยอมรับอยุธยาเป็นเมืองออกโดยดีแล้วก็ จะต้องยอมยกทรัพย์สมบัติให้ทุกอย่าง แม้กระทั่งยอมให้ปอกลอกทองหุ้มพระพุทธรูป ถ้าอยากจะให้อยุธยารอดตัวแล้วก็ ต้องเซ็นสัญญาดังนี้